ซีนก็
เยอะมากๆค่ะ
เยอะมากค่ะที่ได้กินก็เยอะมากเหมือนกัน <laughs> อันนี้เป็นชุดในซีนในซีรีส์จริงๆค่ะแต่ว่าไม่บอกว่างานอะไร
อือหือ ซีนไหนก็ <laughs> อุบไว้ก่อน
ต้นรำแน่นอน
<laughs> ว้าย
ปกติ
ส่วนใหญ่จะเป็นฟรีนมากกว่าค่ะฟรีนจะชอบกินขนมไทยแล้วก็ใช้สินค้าที่แบบเช่นน้ำมัน <laughs> นวดตัวหรือประคบอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้บ้างเพราะว่าปวดหลังปวดไหล่บ่อย ใช่
เป็นมากๆเพราะว่าอย่างที่หนูพูดไปเมื่อกี้ที่แบบ
อืม
เราก็ใหม่มากๆกับ
ใหม่มากใช่
ทุกซีนอะหนูจะถามว่า อันนี้คือขนมอะไรคะอร่อยจังอันนี้คืออะไรคะก็จะแบบได้รับคำอธิบายตลอดเลยค่ะแล้วก็จะได้เรียนรู้ก็
อืม
ดีมากๆเพราะว่าแม้ว่าจะเป็น inter fan หรือใครก็ได้หรือ anyone เลยอะค่ะที่ดูอยู่ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะเวลามาไทยก็จะได้ไปลองชิมดูใส่ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม enjoy ใช่
อยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ โปรเจกต์นี้เริ่มต้นที่กระทรวงพาณิชย์รู้สึกว่าการค้าขายปัจจุบันเนี่ยโลกสมัยใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับมันใช้เทคโนโลยีใช้หลายๆอย่าง แล้วก็ใช้ผู้ที่มีชื่อเสียงมาช่วยรับประกันสินค้ามาดูสินค้ากระทรวงก็ทำหน้าที่เป็น backup ในการตรวจสอบสินค้าที่มีคุณภาพทั้งหมด แล้วสิ่งที่สำคัญคือเราต้องการผู้ที่เป็นที่นิยมเป็นขวัญใจประชาชนเนี่ยจะสามารถมาช่วยขยายสินค้าแล้วสิ่งที่สำคัญที่กระทรวงพาณิชย์ทำอยู่เวลานี้คือสินค้าชุมชนนะครับสินค้าของชาวบ้านคนตัวเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขากำลังจะทำมาค้าขายแล้วก็อยากจะให้ชีวิตเขาดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราจึงได้รวบรวมสินค้าและกระทรวงพาณิชย์ในหน่วยงานต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเราทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพสินค้ายกระดับแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกับเขาในการที่จะ บัดดัดแปลงแพคเกจจิ้งต่างๆใส่ story ลงไปเอาของจริงที่มีอยู่ที่เป็นของภูมิปัญญาและของมีค่าของพี่น้องของชนชาติไทยใส่ลงไปในนั้นแล้วก็เราก็ได้เชิญคนที่มีชื่อเสียงซึ่งขณะนี้เราได้เปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่เชิญคุณไมอาโปจากซีรีส์วันนะครับซีรีส์วายนะครับโทษทีซีรีส์วายนะครับที่มาเปิดตัวกับ Beyond Cloud นะครับที่ครั้งที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับดีมากประชาชนเขารู้สึกว่าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดวันนี้เราได้เชิญนะครับ ฟิลเบรกนะฟิลเบรกนะครับฟิลเบรกกี้เนี่ยนะครับเป็นซีรีส์ยูรินะครับเราก็คิดว่าเชิญมาทั้งสองคู่ที่เราเชิญมาเนี่ยเป็นสองคู่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกระดับ นานาชาติทั้งสองชุดนะครับสิ่งที่เราเชิญมาครั้งนี้เราคิดว่าเราเชื่อว่ามนุษย์มีความสามารถที่จะตัดสินใจเลือกชีวิตและวิถีชีวิตของตนเองได้ สองคู่นี้ได้แสดงให้เราเห็นเป็นรูปธรรมจากการแสดงว่าเขาเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์และความรักที่มีต่อกันเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้สามารถสร้างขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายชายหญิงหญิงหรืออย่างไรก็ตามมันเป็นชีวิตของเขาที่เขาจะเลือกหาความสุขจากชีวิตเขาในสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นในเมื่อเขามีชื่อเสียงนะครับอย่างมายอาโปเนี่ยได้คุยกันเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะใช้สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยช่วยเหลือทำให้ประเทศชาติได้ประโยชน์นะครับคู่นี้ก็เช่นกันเขารู้สึกอยากทำสิ่งอะไรดีๆขึ้นกระทรวงพาณิชย์เป็นองค์กรที่มีความพร้อมที่สุด จริงๆเรามีคนที่เสนอตัวเข้ามาเราเยอะนะครับแต่เราเลือกสองคู่นี้เพราะว่าสองคู่นี้มีศักยภาพมีความคิดแล้วก็มีทุกอย่างเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นประโยชน์ของคนตัวเล็กๆกับประเทศผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยร่วมตรงกับเราเพราะนั้นเราจึงได้ตัดสินใจเลือกสองคู่นี้เข้ามาร่วมงานกัน จากนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นว่าสองคู่นี้ต่างก็จะสร้างหนังขึ้นมาใหม่นะครับมายโปสร้างเรื่องชาย คู่ฟิลเบคสร้างเรื่องปิ่นภักดิ์นะครับสองเรื่องนี้มีเส้นทางที่จะไปเนี่ย แตกต่างคนละแบบนะครับ มายโปเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากกรุงเทพตะเวนไปที่อีสานขึ้นสู่ภาคเหนือไปดูสินค้าชุมชนต่างๆที่มีศักยภาพเพื่อจะเปิดเส้นทางให้กับสินค้าชุมชนเหล่านั้นได้เข้าไปร่วมในซีนของเขาในการทำงานโดยที่ประชาชนไม่ต้องเสียอะไรเลยเสียแต่ใช้สติปัญญาและแรงความคิดแรงกายและก็ฝีมือของเขาที่ทำอยู่ ผู้ปิ่นภักดิ์จะเดินทางจากกรุงเทพล่องลงไปที่หัวหินนะครับก็เช่นกันในภาคกลางก็มีของดีๆในภาคกลางเยอะสิ่งที่พวกเขาจะไปพบไปประสบและไปคัดเลือกมาก็คือ อาหารพืชผักผลไม้นะครับแล้วก็สิ่งดีๆที่ภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนทั้งหมดเนี่ยจะถูกบันทึกลงมาอย่างเหมาะสมในฉากของหนังทั้งสองเรื่องและผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะเปิดประตูให้สินค้าชุมชนของไทยสามารถไปเป็นที่รู้จักและยอมรับ ของโลกได้โดยสองฝ่ายนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศช่วยเป็นกลไกในการที่จะสร้าง รายได้สร้างบริการสร้างสินค้าสร้างความยอมรับนับถือจากนานาชาติให้กับสินค้าของประเทศไทยได้จึงได้เริ่มจริงๆคอนเทนต์ซีรีส์วายเนี่ยเขารวมทั้ง ชายและหญิงนะครับ มาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาญี่ปุ่น2ตัวเนี่ย ชื่อ เห็นนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ เป็นชื่อของคู่ชายและคู่หญิง แล้วทั้งสองอย่างรวมกันเนี่ยเขาเรียกคอนเทนต์ซีรีส์วายนะครับ เพราะนั้นไม่ได้แปลกใจเพราะทั้งสองคู่นี้เป็นสองคู่ที่ได้รับความนิยมจากนานาชาติมากที่สุด ซึ่งก็กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตัดสินใจร่วมงานกับเราก็ถือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ร่วมกันนะครับจะช่วยผลักดันสินค้าชุมชนของประเทศเนี่ยให้ไปสู่นานาชาติได้ และเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนตัวเล็กๆ และก็เราก็สบายใจที่เรารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ของเราให้ประชาชนและประเทศชาติได้รับประโยชน์ด้วย
ค่ะดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
ได้ยินนะ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันสินค้าของประเทศไทย จริงๆก็ส่วนตัวในซีรีส์ที่ได้ถ่ายไปประมาณ 20 กว่าคิวค่ะ เราใส่ความเป็นไทยเข้าไปเยอะมาก แล้วก็ได้กินขนมอาหารที่ไม่เคยกินมาก่อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้เห็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในโอ้ประเทศไทยมีสิ่งนี้ด้วยก็อยากเป็นส่วนหนึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆที่สามารถผลักดันได้ก็ดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ
ดีใจมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ จริงๆ ทุกอย่างก็ใหม่มากๆกับหนูเหมือนกันตอนที่ถ่ายปิ่นภักดิ์แต่ว่าได้เรียนรู้เรื่อง traditional ของไทย เยอะมากๆทั้งขนมเสื้อผ้าทุกๆอย่างเราเชื่อว่าพอซีรีส์ on นะคะทุกคนแม้ว่าจะเป็นใครก็จะได้เห็นหมดเลย แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ
จริงก็ต้องขอบคุณนะครับผมที่ทางกระทรวงพาณิชย์เองที่ให้โอกาสทาง IDOLFACTORY นะครับผมมาเรียกว่าเป็น partner กัน แล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งในการที่สนับสนุนกันในการที่เราจะพาซีรีส์เนี่ยเรียกว่าพาไปเรียกว่า ไปต่อสู้กันในเรื่องของตลาดทาง marketing ของโลกด้วยในการพาสินค้าของไทยเราไป ผมมองว่าจริงๆ ในเรื่องของภาพยนตร์ซีรีส์เองครับมีศักยภาพพอ ถ้าเราช่วยกันจับมือกันดีๆพยายามกันดีๆเนี่ยเขาพาสินค้าหลาย ๆ ชิ้นนะครับผมขึ้นไปสู่ระดับโลกได้หรือรวมถึงช่วยการพัฒนาเองทำให้ทุกคนได้เห็นหรือรวมถึงการที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เรียกว่ากระตุ้นทางเศรษฐกิจว่าผมมองว่าเราอาจจะได้เห็นแบบว่าเคสเยอะมากเลยครับในการที่เราจะได้เห็นเคสเยอะมากเลยครับที่เราจะได้เห็นกันว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยในสินค้าต่าง ๆ นะครับผมจริง ๆ คืออาจจะยังไม่ได้รับการมองเห็นมากผมมองว่าในเรื่องของในเรื่องซีรีส์เองภาพยนตร์ครับผมหรือเรื่องของวงการบันเทิงเองเนี่ยช่วยมากๆครับในการที่ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเองทำให้ได้เห็นภาพตรงนี้มากขึ้นได้เห็นสินค้ามากขึ้นกระตุ้นทางเศรษฐกิจมากขึ้น เราจะอาจจะได้เห็นแบบอย่างหลาย ๆ อย่างที่บอกว่าหลาย ๆ สินค้าครับหลาย ๆ ชิ้นเอง เราอาจจะได้เห็นในภาคที่เป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่เนี่ย ทางอุตสาหกรรมเล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าถึงกันหรือว่าในเรื่องของไปถึงในจุดของชาวบ้านเองอะไรที่มีสินค้าของชุมชน สินค้าของเขตต่างๆเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าถึงในส่วนของการที่โปรโมทสินค้าให้ชาวโลกได้เห็นแต่เนี่ยครับผมมองว่าเป็นการดีมากที่ทางกระทรวงพาณิชย์เองหรือทางภาครัฐเองนะครับผมได้จับมือทางภาคเอกชนครับผมที่ก็มีศักยภาพกันในเรื่องของการผลักดันอยู่แล้วนะครับในทางด้านนี้เองทำให้สินค้าของชุมชนเนี่ยให้ชาวโลกได้เห็นมากขึ้น แล้วก็ช่วยผลักดันเศรษฐกิจเองของเราให้มากขึ้นอย่างที่บอกไปครับทาง IDOLFACTORY เองผมให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ครั้งผมจะบอกตลอดว่านโยบายของทางบริษัทเองอยู่แล้วที่เราอยากจะพัฒนาในเรื่องของ GDP เองเลยของในทั้งประเทศเองในเรื่องของการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเองด้วยการแรงขับเคลื่อนเล็ก ๆ เนี่ยจากอุตสาหกรรมบันเทิงครับผมแล้วก็วันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าอุตสาหกรรมบันเทิงครับผมเราได้รับเกียรติจากทางกระทรวงพาณิชย์เองที่ช่วยผลักดันเองทำให้อุตสาหกรรมบันเทิงเราเนี่ยได้ช่วยชุมชนได้ช่วยแบบว่าชาวบ้านมากขึ้น ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับในการที่ร่วมพัฒนาด้วยกันร่วมจับมือกับทางกระทรวงพาณิชย์ครับจริง ๆ ในส่วนของทางซีรีส์เองครับเรามองว่าในการที่จับมือตรงนี้ครับเราในบางส่วนบางภาคส่วนอย่างผมพูดตรงๆว่าในทางภาคส่วนเนี่ยในการถ่ายทำเองเนี่ยพอเรามีความแบบว่ามีความ period มากขึ้น หรือมีความเป็นในจุดของเขตที่มีความใช้แบบอาจจะเป็นชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเรายังมีความเข้าถึงที่ได้ยาก ผมมองว่าในส่วนนี้ครับมันมีการที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นหรือการ research เอง เพราะว่าในสินค้าบางประเภทเองอะครับผมหรือว่าในส่วนของการถ่ายทำบางประเภทเนี่ยต้องเกิดการ research ครับผมพอเรามาจับมือตรงนี้มันทำให้การ research เองการทำเองง่ายขึ้นทำให้เราได้เรียนรู้ตรงนี้ได้มากขึ้นหรือว่าความชัดเจนเองเพราะถ้าจะจับมือทางภาครัฐเองมันมีความชัดเจนมากขึ้นครับในการที่เราจะผลิตซีรีส์เองอย่างในเรื่องของปิ่นภักดิ์เอง เรามีภาพชัดคือเรามีเรื่องผ้าเรื่องขนมไทยเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมจุดหนึ่งคือเราอาจจะยังไม่ลงลึกมาก แต่พอได้รับการจับมือจากทางภาครัฐนะครับผมในส่วนเหล่านี้มันมีความชัดเจนมากขึ้น การพัฒนาของซอฟต์พาวเวอร์เองเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เองครับแล้วพอในส่วนตรงนี้เองพอซอฟต์พาวเวอร์แล้วเนี่ยเรามองว่าเอ้ยเราได้เข้าไปตรงนั้นมากขึ้นที่อย่างที่บอกผ้าเองอาหารเองรวมถึงวัฒนธรรมเองความเป็นอยู่เองรวมถึงสถานที่ หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของวัดเองวัฒนธรรมเองมากขึ้นครับจริงๆผมมองว่าเป็นการจับมือไปด้วยกันครับเป็นการจับมือไปด้วยกันที่เราอย่างที่บอกว่าทางกระทรวงพาณิชย์ก็พาสินค้าเนี่ยไปทำให้ชาวโลกเนี่ยได้เห็นมากขึ้น เราเองรู้สึกว่าเราก็อยากจับมือกับทางกระทรวงพาณิชย์เองได้เรียนรู้ตรงนี้ในการที่ไปสู่ตลาดโลกด้วย marketing โลกด้วยในเรื่องของการที่แบบว่าจับมือกันไปทั้งสินค้าแล้วก็ซีรีส์ครับ
ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ภาพยนตร์ซีรีส์วายซีรีส์ยูริเนี่ย เป็นภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นจากมันสมองและก็ความสามารถของคนไทย แล้วก็เริ่มต้นจากจุดความคิดที่ดีในการที่จะช่วยคนตัวเล็กๆในชุมชน ให้ได้เอาสินค้าไทยไปสู่โลกได้ เพราะฉะนั้นในบทเหล่านี้นอกจากจะได้รับความบันเทิง ได้สาระได้แง่คิดการมอง แล้วก็ยังได้รับทราบถึงภูมิปัญญา และก็สิ่งของที่เป็นสติปัญญาของพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆ จะช่วยทำให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้นด้วย ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ มีโอกาสก็อยากให้มาชมภาพยนตร์ทั้งสองส่วน และช่วยกันสนับสนุนนะครับ ให้เดินหน้าไป จะทำให้สินค้าไทยสู่โลกเป็นจริงมากขึ้นครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ